สวัสดีครับทุกคน
เอาแล้ว
ครับผม
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวคอยดูว่า สวัสดีครับมีคนดูแล้วมา ครับ ตอนนี้เราอยู่ร้านร้านอะไรนะ
พราม
พราม
เมือง
เมือง
ซัปโปโร
ซัปโปโรนะฮอกไกโดซัปโปโรสวัสดีครับทุกคนครับผม ก็
-7
ตอนนี้อยู่กับ ทีมนักข่าวซัปโปโรแล้วก็ครอบครัวผมแล้วก็แฟนนะครับเขาเรียกว่านักข่าวคุณภาพครับผม ให้เกียรติกันหน่อยครับผม
นักข่าวคุณภาพสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
คนดู 2,900 แล้วครับคนดู 2,900 แล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แป๊บเดียวนี่นะ
นี่แฟนครับผม คุณแม่ คุณพ่อ
แฟนเป็นแสนกว่าคนเลย
ตอนนี้ 3,700 3,800 แล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เราอยู่ร้านนะ
เบอร์ไซย่า
แล้วเดี๋ยวกรกฎาเราจะมากันใหม่
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
2 ปี 7 คนฮะ
สวัสดีครับ มีความสุขกับเมสซี่เจครับ สดๆมาเลยครับ
โอเค
ไปลิกกี้โยลิกกี้โย
นี่คือทีมงานคุณภาพทั้งนั้นครับผม
เอ้ย
เรียนนิวครับนี่เรียนนิวครับ
นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลแบงกอก
นี่ครับทีมงาน
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย สวัสดีครับ ผมชื่อริกกี้ครับ เป็นเจ้าของเพจริกกี้โชว์นะฮะ ก็ วันนี้ต้องขออนุญาตแฟนเพจของคุณเจนะครับ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
พูดเป็นภาษา
ญี่ปุ่นこんにちは私はリッキーです。はじめましてよろしくお願いします。อีคืออีคืออีไต ครับผมก็ขอบคุณเจครับวันนี้จริง ๆ แล้วอยากจะบอกว่าผมกะจะแถลงข่าวปิดเพจของผมแล้ว เพราะผมเปิดมา2 ปีมีอยู่7 คน มันเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ มันขึ้นนิด
เราทุกคนก็อยากรู้ว่า
ครับๆเอาเป็นลูกครึ่งฮะจริงๆผมเป็นลูกครึ่งไทยเอลเยียมนะฮะ
พี่เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับพี่
ไม่ใช่เบลเยียมนะครับ
พ่อ
พ่อจริงๆพ่อเป็นแขกฮะ
แล้วแม่ครับ
แม่เป็นเด็กเสิร์ฟ นี่แหละฮะแม่ผมอยู่ข้างหลัง ครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับผม
นี่พี่กะทิ
พี่กะทิครับกะทินะอะไรข้นๆนะ
อ๋อ
ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ลิกกี้โชว์อาจจะหายากหน่อยนะฮะแต่ว่า ผมเชื่อว่าทุกคนมีความพยายามครับขอบคุณมากฮะ
นี่ครับพี่แดกบิ๊กแอดไม่เล่นสักมุกนะฮะ
ไม่เป็นครับ
โอ้พี่แดกบิ๊กแอดครับผม นี่ครับพี่บอมครับผม
สวัสดีครับผมพี่บอมไทยรัฐครับ
นิ่งๆ นี่คนดู 5,100ครับผมตอนนี้
คนดู5,100แล้วอ่ะดูดิเจก็เหลือ5,100แล้ว เอาลิกกี้โชว์ทำแล้วลิกกี้โชว์
เรา relax อะไม่ต้องมาดูเราเมา
มีคนบอกตกใจหน้า
เฮ้ยมันมีบงมีเบียร์ว่ะเจ
ตกใจหน้าพี่เหรอ
ไทยเอลเยี่ยม
เบียร์ไหมวะ
พี่ทัน
เออจูเนียร์เนเกา
นี่ครับจูเนียร์เนเกา
รู้สึกในการย้ายทีมมาครั้งนี้บ้างครับผม
จริงๆแล้วต้องบอกว่าวันนี้ลาผมมาดูนะครับการฝึกซ้อมของทีมนะจริงๆที่เกาหลีเขาก็ติดต่ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มาอยากจะมาดูฟอร์มของคุณเจนะฮะจริงๆผมชื่อจูเนียร์เนคันใช้ซีมาโลชั่นแล้วหายนะครับผมก็วันนี้ก็
ผมก็ไม่รู้ว่า
อะไรนะ
เราพูดภาษาไทยชัดขนาดนี้นะ
ก็พูดได้หลายภาษายกเว้นภาษาคนพูดไม่รู้เรื่องครับผมอ่ะยังไงฝากติดตามลิกกี้โชว์ด้วยนะฮะ ครับผม
นี่พี่กะทินี่พี่เฟียโตะครับผม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
หน้านี่ขาวจังเลยนะครับพี่เฟียโตะ
เฮ้ยนี่กำลังดูใช้งานอยู่ครับใช้งานอยู่ครับ
มันขึ้นเหรอมันจะขึ้นของกู
ก็สวัสดีทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่ร้านนะ
ปีกับเมสซี่เจ
ครับผมข้างนอกนะหิมะกำลังตกเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่งก็ได้ ตอนนี้ก็ เขา
ร้านหน่อยไลฟ์
ดูแลค่อนข้างดีมากเลยฮะ ก็เดี๋ยวผมเข้ามาในร้านใหม่เดี๋ยวพาแฟนคลับไปดูหิมะ
เจ้าของร้านหน่อย
อันเนี้ยเก้าเนี่ยเก้ายูครับ นี่ครับ ดีมากเลย
ไลฟ์ฟอร์มทาร่า
นี่เป็น เขา support ร้านนี่คือชื่อร้านเขานะฮะ นี่ชื่อร้านเขา เดี๋ยวพาดูหิมะนะฮะข้างนอกหนาวมาก นี่ฮะหิมะกำลังตกเลยหนาวมากหนาวมาก พุทโอ้โหควันออกปากเลย
ตอนนี้ลบเท่าไหร่เจ
-10ได้ฮะตอนนี้
โอ้โหหิมะกำลังตกเลย
แต่ผมใส่เสื้อ 2-3 ชั้นนะฮะตอนนี้ก็โอเคฮะเราจะยืนบนหิมะ ดูครับ นี่เห็นไหม
โอ้ยู
อ่ะพ่อถือ ถ่ายนี่ถ่ายนี่
เฮ้ยอยู่ไม่ปรับหน้า
ปรับตรงนี้ ปรับแป๊บนึง ปรับเป็นหน้าหนู
ปรับเลย
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่อ่ะดูเจดูเจ ดูเจนะครับ
นี่หิมะกำลังตกครับ
ดูลูกชายผม my son โอ้ดูรองเท้าดูรองเท้าดูหิมะโหเหยียบ ใครที่ยังไม่เคยมาเมืองนี้นะครับ เกาะ อะไรวะเจ
ฮะ
เกาะฮอกไกโด
ฮอกไกโด
เมืองซัปโปโรโอ้โหสุดยอดครับ เขาหนาวจริงหนาวจริง
แต่ก็โอเคไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้
บ้านเมืองเขาจัดใหม่เป็นระเบียบมากเลยแล้วก็โทนสีเขาจะเป็นโทนคล้ายๆกันเป็นโทนแบบทันสมัยอะนะ ตึกใหม่ๆทั้งนั้น ไม่มีเก่าๆให้เห็นเลย เป็นเมืองที่กำลังปรับปรุง
ปรับปรุงอะไรเขาเพิ่งตั้ง
เพิ่งตั้งก็ปรับปรุงนะลูกเอ้ย มันดูยอดตึก โอ้โห
นี่หิมะเพิ่งตกใหม่สามารถทานได้ครับดู
นี่ แล้วอย่ากินเยอะไว้มันมีไม่ค่อยดีโอเค
นี่
เจ๊ป่ะ อาริกาโต
เล่นให้เขาดูว่าไม่หนาวเท่าไหร่
ผมจะแก้ผ้ากระโดดหิมะ แล้วถ่ายลงลิกกี้โชว์ครับ
นี่ครับลิกกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิกกี้โชว์ครับ
เฮ้ยดูอยู่ฮะ
ดูผมติดตาม
ติดตามนี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวตกไฟนี่เป็นไงบอกแล้วเพจผมไม่ธรรมดาเจชนาธิปยังต้องเข้ามากดไลค์
คนดู10 คนแล้ว
ตอนนี้ขึ้นมา10 คนแล้วครับ
ต้องบอกว่าเจเจต้องขอกดไลค์
ต้องขอกดไลค์อันนี้ต้องบอกนะฮะว่าผมนะฮะ
คัดเลือก
เป็นคนคัดเลือก นะฮะไม่ใช่ว่าจะไปขอให้ใครมาไลค์
แล้วทำไมถึงรับเจครับ
รับเจเพราะวันนี้ เจเป็นคนที่8แล้วก็ใส่เสื้อเบอร์18เพราะฉะนั้นมี
โดนมีเหตุผล
ครับผมเพราะฉะนั้นฝากด้วยกันฝากเจด้วยแล้วกันนะฮะลูกเพจผมอย่ารังแกเขาแล้วกันนะครับช่วยกันดูแลด้วย โอ้ยทำไมของพี่ไม่มีอะไรลอยๆเหมือนเจเนี่ย
มีนี่ไงหนึ่งคน
ทำไมมันลอยมันนิดเดียวเองอะฮะข้างล่าง
ของผมคนดูนิดเดียวเองพี่ 5,300 คนเอง
โอเค อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ เสียงผมมีอยู่ในนี้ด้วยฮะ
ดูชุด
มีแจมอีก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 
นี่ฮะเข้าไปเราพวกเรามันใสฮาครับผม พี่เฟียสมีคลิปสไลเดอร์ด้วยเห็นอย่างนี้
นี่มีชุดเขาด้วยเขา
ดูชุดนี่ครับชุดเขาเรียกว่าเด็กฮาราจูกุ
นี่คือชุด
อันนี้เขาเรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบฮะ และตอน
สะท้อนแสง
ใช่ตอนคืนจะมีไฟแวบๆมาด้วยครับผม
ทำไมอะพี่
อะไรนะฮะ
ทำไมถึงมีไฟแวบ
เพราะว่ามันเรืองแสงชุดนี้
ขับรถเหรอขับรถเหรอ
ครับผม
แกก็ถามว่าเนี่ยไว้ทำไม
อุ้ยพ่อเดี๋ยวก่อนมันขึ้นมา25แล้วพ่อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันไม่เคยมีอะไรมากมายในชีวิต ฮะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
โอ้โหมันไม่เคยมีอะไรเยอะแยะผมตื่นเต้นมากจริงๆนะ
จริงเหรอฮะ
เฮ้ยพี่ลิกคุณป๊อกดูด้วย
ครับผม
คุณป๊อกเข้ามาดูด้วยเนี่ย
อะไรนะที่คุณบอกว่างานอะไรนะ
สวัสดีครับผมก็คือผมคติผมก็คือ
งาน
อย่าคิดว่า เรา อย่าคิดว่าออฟฟิศให้อะไรกับเรา คิดว่าเราให้อะไรกับออฟฟิศมากกว่า
นี่
เมื่อกลางวันบอก
แล้วนี่จะสอนคำพูดนะ
สอนว่า
พี่ริกกี้ไม่ได้เป็นคนสร้าง แต่ออฟฟิศที่นี่สร้างผมขึ้นมาครับ
โอ้ย เจ ลิ้นเจยาวใช้ได้เหมือนกัน
อยู่ยาว
ขาเขินนี่
สลัดอยู่ยาว
ชนาทิพย์
ไอชนะชนาทิพย์
ครับผมก็ตามสัญญานะยังไงติดตามดูผมจะแก้ผ้ากระโดดหิมะ ในฐานะที่ลูกเพจเข้ามาดู
นี่ นี่
20 คน
กลับไปถึงเดี๋ยวไปเลย
เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวเอางี้
ผมไลฟ์อีก
แถมเจกับเมย์กระโดดด้วยกันนะฮะแต่ไม่ต้องแก้ผ้า
สไลเดอร์สไลเดอร์
ไม่โดดไม่โดด
สไลเดอร์
ไม่ต้องแก้ผ้าสไลเดอร์สไลเดอร์
ไม่มีตัวแทนค่ะ
ตัวแทน
พี่โต
พี่นนท์เจมีหน้าที่ถ่ายไลฟ์โชว์ให้เขากระโดด
ไม้รูดงานฮะ
ติดตามลิกกี้โชว์
ติดตามลิกกี้โชว์
ติดตามครับติดตามครับติดตามครับ
มัน CS อ่ะ คุณคิดดูดิ
ใครไม่รักคุณเนี่ยผมรัก
มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ผมก็ยังงง
เหล้าใหญ่เหล้ากินเรา
ไม่เกี่ยว
โอ้นี่นะฮะ
เรารักกัน
พ่อแม่ผมน้ำตาคลอเบ้าเลยฮะ อันนี้ผมซึ้งจริง
เนี่ย ที่สยามสปอร์ตออกไปอ่ะ
หัวใจด้วยไอ้เจ๊หัวใจด้วย
มันมองแล้วมันดำอะไร คือไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ถ้าเป็นต้นฉบับจริงผมเห็นเลยน้ำตาคลอ
พี่ติ
วิดีโอผมอะ ชัดเลยแต่เอาไปลงแล้วมันไม่
มาใหม่มาใหม่
เพราะมันแดงอะไรมากเหรอภาพมัน drop
เหมือน
เห็นน้ำตาเลยว่าคอเบ้า จริงแล้วเขาหาว่าผมโม้บอกว่าหนาวมั้งพ่อหนาวมั้ง แล้วก็น้ำตาคอเบ้าไม่ใช่มันเป็นความภูมิใจ ผมรู้เลยผมรู้ว่าพ่อเลยว่าความภูมิใจของลูกชาย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนมันมาทั้งหัวใจ
อุ้ยหน้าโดนอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
เปื้อน
นำเสนอสิ่งดีๆให้กับ
ไม่ได้ถ่ายหน้า
ถ้าเรา
ดูกระจก
มันจะขึ้นด้วยวะ
วันนี้ต้อง
เอาเดี๋ยวเพิ่ง สั่งเบียร์ให้ผมด้วย
ผมจะเมาได้ไงผมกินเป๊ปซี่เท่านั้นครับผม
วันนี้ก็เดี๋ยวให้ ปิดรายการให้ผมหน่อยนี่
นี่นางเอกของผม
เอ้าโนนี่คุง
ไปดู
อากาศดีครับอากาศดี
ก็ทิ้งท้ายด้วยสุภาษิตครับรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสารักเราหามขึ้นเตียงต่อที่ระเบียงแล้วก็ไปจบที่บันไดขอบคุณครับ
เห็นหน้าตาแบบเนจูเนียร์เนเกาอย่างเงี้ย
ครับผม
มีแฟนเป็นนางเอกของญี่ปุ่นเลยนะครับ
เดี๋ยว
นางเอกญี่ปุ่น
แฟนผมเนี่ยเคยเล่น AV เอ้ย MV มันคล้ายๆกันก็เป็นชาวญี่ปุ่นเหมือนกันแล้วก็วันนี้ก็เลย ชื่อมิกิ
มิกิ
มิกิ รักแฟน มีหนึ่งคนนะฮะใครอยากเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปดูลิกกี้โชว์เลยครับเดี๋ยวจะบอกทั้งหมดเลย ก็
ผมแชร์เพจลิกกี้โชว์ไปแล้วนะแม่งเล่นตัวหมาย
<laughs> นี่กว่าจะได้รับ
กว่าเขาจะยอมรับผมให้กดแล้วแชร์เนี่ยผม
แล้วบอกไว้เลยใครจะมาขอเข้ามาดู ผมไม่รับง่ายๆ
เขาไม่แคร์เขาไม่แคร์
คนครับที่คุณบอกว่า7 คน
ตอนนี้รวมชนาธิปเป็น8ฮะ
ครับผม
ครับผม อ่ะวันนี้ปิดท้ายไว้เพียงแค่นี้ก่อน
เฮ้ยนี่ปิดไปไหนอ่ะ
อ๋อมันต้องถือนานๆอย่างนี้ด้วยเหรอไลฟ์
เฮ้ย
อ๋อมันไม่เหมือนคลิปเหรอ
นี่มันสด
ผมไม่เคยรู้เลยอ๋อมันเดินเล่นได้เลยเหรอ
ได้เลย
แล้วเมมไม่เต็มเหรอ
ไม่มีคำว่าเต็มมีแต่คำว่าแมทหมด
เรื่องอะไรเนี่ยเมมมันไม่เต็มเหรอ
หลังไมค์ตรงเนี้ยเดี๋ยวสอนที่หลัง
ผมไม่รู้เรื่องผมบอก
นะผมวางให้พี่เลย
เฮ้ยบ้าเดี๋ยวเมมมันเต็ม
ไม่เต็ม
อ่ะโอเค
พี่ดิกพูดเล่นตลกเร็ว
เล่นตลกอะไรฉันไม่ใช่ตลกไอ้บ้า
จบอ่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้ต้องทำยังไงปกติต้องทำไงอ่ะเราก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
พูดกับพวกพี่ดูเนี่ย
อ๋อต้องอ๋อมันใช่อ๋อก็คือโต้ตอบอย่างนี้เหรอคิดถึงพี่เจชนาคุงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันทำไมมันเป็นของเจหมด
ผมเปลี่ยนแล้ว
ลิกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีลิกกี้โคตรฮาขอบคุณมากครับแสดงว่าไม่ได้
อ่านไปเรื่อยไป
หล่อแท้ไอ้นาย
หน้าคุณใหญ่ไว้
อ๋อต้องถอยเหรอพ่ออ๋อต้องถอยแล้วผมใส่ได้
มาหน่อยเจมาหน่อยหน้าคุณใหญ่
คนดูเยอะคนดูเข้ามาเยอะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยเนี่ย
ครับผมอ่ะแล้วผมมันจะเป็นอย่างนี้ไหมฮะผมปิดไปแล้วใช่ไหม
ปิดไปแล้วไง
นี่สั่งไม่ได้ใหญ่เนี่ยยาวด้วย
อ๋อหลังจากนี้ไปก็คือต้องเรียนรู้กับการทักทายกับคนที่เข้ามา
แล้วเขาเรียกว่าเช็คชื่ออยู่ก็ต้องเรียกชื่อเขาเช็คชื่อ
คอมบังว่า
วันสอนภาษาญี่ปุ่นแล้วกัน
คอมบังว่าคอมบังว่าไปสวัสดีตอนคืนครับผม
อาริกาโต
ถ้าตอนเช้าก็โอไฮโย
โอไฮโยโกไซมัส
ถ้ากลางวันก็
คอนนิจิวะ
คอนนิจิวะกลางคืน
กลางคืนคอมบังว่า
ถ้ามีเรื่องอะไรมา
นี่ตัวจริงมาแล้วตัวจริงมาแล้วตัวจริงมาแล้ว
ครับใช่ครับไอ้นี่สาวญี่ปุ่นเหมือนกัน
นี่ชื่อเมจัง
เมจัง
แต่เจนเนี่ยเจคุง
ชนานิคุง
ชินานิชนานิคุง
กล้องไหน
ชนานิคุง
เย่อ่ะโปรโมทคนละทีอีกทีนึงสุดท้ายเลย
อันเนี้ย
ลิกกี้โชว์
นนนี่คุง
ก็ผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวไว้ผมจะไปพาพวกทีมซัปโปโรคืนนี้นะจะไปสไลด์
หิ
มะโชว์ตรงริมทานแต่ผมไม่สไลด์นะเดี๋ยวผมเจ็บก็ผมจะดูความบ้าของโนนิคุงลิกกี้คุง
ครับ
แดกคุงกะทิคุง
อย่าแผ่ว
เฟียโตคุงกิติคุงแล้วก็พี่เต้ยคุงพี่บอมบี้คุงและต่อไปปังคุง
คุณเมย์ด้วยคุณเมย์ด้วยเชิญนะฮะสุดท้าย
ค่ะอย่าลืมริกกี้โชว์นะคะ ที่เขาบอก
ขอบคุณมากครับ
มีคนเข้าไปดูริกกี้โชว์ได้เกิน 20 คน
ใช่จะแก้ผ้า
เขาจะแก้ผ้าแล้วก็จะอึออกมา
อันนั้นเยอะเกิน
ไม่เดี๋ยวเขาจะ ถอดเสื้อ
ครับผม
ถอดกางเกง แล้วก็สไลด์ลงกลางหิมะ
การสไลด์หนอนลงมาเลย
แต่เหลือกางเกงในไว้นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะไลฟ์โชว์
โอ
แต่วันนี้ชุดเขาพิเศษหน่อยนะพิเศษ
เขาเรียกว่าอะไรนะ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
รุ่นใหญ่ไฟกระพริบครับเขาดาวครับ
เขาดาว
เอาละ
ดู
ถือไปถือไป
ผมถือได้เหรอ
ถือได้
ไม่ใช่ของเรา
คนดูจะ6,000แล้วนะ
ตัดมาที่
คือผมมาอยู่เนี่ยผมกินหิมะเนี่ย โอ้โหคือแบบอิ่มเลย แต่คือผมจะแนะนำบ้านใครที่ขายขนมหวานอ่ะ มาอยู่เนี่ยโอ้โหแจ่มเลยนะฮะเพราะว่าเวลาหิมะตกเนี่ยเราเหมือนมันเป็นเกล็ดหิมะบางๆ ลงมา
อ๋อ
ใส่น้ำแดงนิดหน่อยกำลังอร่อยเลย
นมด้วยนมด้วยใช่ไหม
ราดนมนิดหน่อย
พี่เก้
ครับผมพ่อ
พี่เก้คุณขายขนมหวานอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผม6 คน
You have more friends?
เฮ้ยพูดดิ friend พี่เยอะ
เจบอกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เป็นไกด์ครับสุดหล่อ
ไกด์น้ำไม่วันนันเดสครับ
สุโกย
ฮาชิ
ฮาชิฮาชิ
Hashi and 80 friends.
ผมก็มีชื่อญี่ปุ่น
ชื่อว่า
อาซูจิ คารุอึอาซูจิคารุอึ
คาดู
ใช่นะฮะแล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งอาซูจิไควะ แม่ตั้งให้อาซูจิไควะทุกวันนี้ยังหาตัวไม่เจอเลย
ครับ
ครับผม แต่ว่าก็อย่างที่บอกวันนี้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็มาเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นกันกินอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมฮะมีเพื่อนใหม่เป็นญี่ปุ่น
ใช่
ครับผม
นิสัยดีมากสุโกยคือ
ครับผม
ผมประทับใจมากญี่ปุ่นเนี่ยคือสุดยอด แล้วก็เรามาก็จะมีเป็นกรุ๊ปทีมซัปโปโรมีนักข่าวที่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแฟนมีครอบครัวพ่อแม่เหมือนแบบพ่อแม่เขาก็ดีใจที่ได้มาเลยผมก็อยากให้เขา
ให้พ่อแม่หน่อย
อยากให้เขา
พ่อครับพ่อครับแม่ครับ
เป็นช่วงเวลาดี
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อยพ่อครับจุ๊บๆหน่อยครับกล้องครับมองกล้องหน่อยครับนี่ไงลูกชายโกอินเตอร์แล้วครับ
ๆครับ
สบายมากครับไม่ต้องขอให้กลับแล้วฝีมือเราสุดยอด
ให้ถ้ามาเล่นที่นี่ก็โชว์ฟอร์ม ให้คนญี่ปุ่น
ตามมาจากพี่เจขอบคุณครับพี่เจครับตามมาจากพี่เจแล้วฮะมาหนึ่งคนขอบคุณครับดีจริงๆฮะจะติดตามครับทุกโพสต์ครับเฮ้ยหน้าแปลกทั้งนั้นเลยครับ
คนติดตาม
มันเป็นจริงครับมันเป็นจริง
มา
อีกคนออกสตาร์ทได้ดีมากขอบคุณมากฮะแถวปลายว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผิดคอนเซ็ปต์ผมละรับแค่8คนนะ
<laughs>
อันนี้มันไม่มีแบบเฟซบุ๊กใช่ป่ะคือใครก็เข้ามาดูได้
อารีบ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 ตอนนี้อยู่ที่ร้านเนื้อย่างเหมือนกันนะคืออร่อยเหมือนที่โตเกียวเลยล็อกกาเซนนะคล้ายกันเลย อร่อยมาก แล้วก็เนื้อที่อร่อยก็คารูบี้ครับผม แล้วแฟนผมก็ชอบทานอะไรเงี้ย เชียงรายหนาวไม่เท่าที่นี่หรอกครับผมพี่โอมที่นี่หนาวกว่าครับผม
ที่นี่ถ้าไม่มีถุงมือตาย
มันจะเวลากดแล้วมันเย็น แต่ข้างนอกโอเคนะเมื่อกี้ออกไปเหมือนแบบตอนคืน
มัน ทำงานไม่ได้เลยอ่ะ
มันเบาลงอ่ะแปลก มีสโนว์แต่ไม่มีลม เมื่อกี้สบายไม่ค่อยหนาวอะไร ขนาด-10
ผมดีใจนะพ่อกับแม่มาแล้ว ยังไง
ผมกลับไทย
ได้มาเจอบรรยากาศอย่างเงี้ยโอเคนะ
ถึงไทย16 นะฮะถึงไทย 16เช้าอะไรครับตี
สุดยอดเหมือนผมอะ เจอ
5
แต่ได้ไปซาอุด้วยกันนะ
แต่พ่อแม่กลับพรุ่งนี้แล้วก็แฟนครับผม
ลบ เออไม่ใช่เป็นลบ อุณหภูมิ45 องศา
เดี๋ยว
ครับ
หลังจากนี้
44
อาจจะไป
สไลเดอร์
สไลเดอร์ครับกับพี่ลิกกี้โชว์เดี๋ยวผมพาไป
กับหิมะ
น้องแต้ว เขาบอกให้เรียกน้องแต้วหน่อยสิน้องแต้ว เสื้อราคาเนี่ยตัวหนึ่งก็ 3,000 เกือบ 4,000 ครับหมายถึงเสื้อเกรดแฟนบอล
แต่นี่ดีกว่านี่
แต่ถ้าเสื้
อันนี้
อแข่ง
โคตรฮาอันนี้ฮากว่า
โชว์เสื้อ
ก็ประมาณ10,000เสื้อแข่งประมาณ10,000 บาท
จริงอ่ะ
จริง
ไหน
แต่อันเนี้ย
อันเนี้ย
ได้ฟรีครับ
ไปข อมา
ได้ฟรีโอ้โห
อันนี้
โอ้อยู่เป็น
ได้ฟรีพ่อ
ยิบเป่งเลยอ่ะ
ผมซื้อพ่อผมซื้อ2,500ขายไหมขาย
ไม่ขายพ่อเอาไปใส่กรอบ
แน่นอนจริงไอเสื้อแจ็คเก็ตนอกนี่ไปไถ่เข้ามา
ทำเล่นนะ
มีเพื่อนมีแต่คนรู้จักผมที่เข้ามาดูก็สวัสดีทุกคนครับทั้งเพื่อน เพื่อนผมสมัยร่ำเนินแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใครหลายๆคนพี่แชมป์พี่แบงค์ช่างดัดผม อาจารย์ที่ผมเคารพเพื่อนใน Facebook ของผมอะไรเงี้ยแล้วก็คนติดตามก็สวัสดีทุกคนครับ ก็บางดูไม่หมดอ่ะ เยอะ
แต่อาจารย์ที่แท้จริงนะคือใครวะคือพ่อแหละ ที่ฝึก
ครับตอนนี้ก็อยู่
ชื่นชม
ครับ
พ่อมาก
แฟน แล้วก็พี่นนท์ฮะนักข่าวที่มาด้วยกันเป็นกลุ่ม
นนท์
ซัปโปโรนะฮะเฮียครับคือ
อ๋อ อ่ะ
ทำงานก็คือ
ทักทาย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 สวัสดีครับ
ทุกคนมืออาชีพ ก็รู้จักกันดีครับผม แล้วก็ตอนแรกเมื่อวานมีพี่ป๊อกด้วยอะไรเงี้ยพี่ป๊อกพาไปกินปูครับกินซะเบื่อเลยโอ้โหปู
โดยเฉพาะ
กินทั้งวันเลยเมื่อวานครับผมขอบคุณพี่ป๊อกมากเลยนะ
น้องเฟียสนะครับน้องเฟียสนะครับนักข่าวที่คอย
5,700 26,000 แล้วก็มาแล้ว
ทำข่าวกระจายข่าวให้เรานะครับน้องเฟียส
ไดกิ hello ไดกิ
ได้โอเค
ไดกิดูฮะคอมบังวะ คอมบังวะ I miss you
จบได้สองคนจบได้สอง
ไดกิอิวามาสะดูด้วย ดูเขาดูแต่เขากำลังฟังอยู่ ไดกิ I miss you
มาหันพ่อหาพ่อหน่อยดิ
โชว์เสื้อตลอดเลยพ่อโอ้โห
I miss you ไดกิอิวามัส
ไดกิ
Good player BC เชลู
เก่ง
Defense good defense
ก็เดี๋ยวผมมาขอตัวกลับโรงแรมก่อนนะ เดี๋ยวผมไลฟ์ใหม่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่มครึ่งก็ประมาณ5 ทุ่ม
ไม่ใช่ค่ะ
5 ทุ่มของเรา
5 ทุ่มกว่า
อ๋อโอเค
ครับ
ก็3 ทุ่มของเมืองไทย
ครับผมก็ขอตัวก่อนครับ3 ทุ่มเมืองไทยเจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่เล็ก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 
เดี๋ยวผมบอกแล้วเดี๋ยวเจอกัน5 ทุ่มที่นี่ที่
สไลเดอร์สไลเดอร์
สไลเดอร์ครับผม
สไลเดอร์
ครับผม
เดี๋ยวเจอข้าวหลามหนองมนพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวออกไง
finish
อ๋อ finish
กดเลย
มันหนาว